สวัสดีค่ะ กินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะ เช้านี้เรามาอิ่มอร่อยกันที่ร้านเจ๊เตียง ข้าวต้ม ข้าวต้มร้านเจ๊เตียง เจ๊เตียงร้านข้าวต้ม ตั้งอยู่ที่หน้าโรงแรมบางแสนรอยัลบีช ตรงเขาเรียกอะไรแหลมแท่น แหลมแท่นคืออยู่ตรงระหว่าง แหลมแท่นแล้วก็ไปบางแสน แล้วก็ถ้าเลยไปอีกหน่อยก็จะเป็นอ่างศิลา ร้านเจ๊เตียงขายข้าวต้มกับโจ๊กสองอย่าง ไม่ต้องเลือกเยอะ แล้วจากการจะมานั่งที่ร้านนี้คือต้องมานั่งที่โซนสีชมพูนะคะเขาจะเขียนป้ายไว้ว่าโซนสีชมพูเท่านั้นเพราะว่าเลยถัดไปก็จะเป็นร้านอื่น
อืม
เพราะงั้นเดี๋ยว
ลง
ก็เดี๋ยวเดินหลงกัน
เดี๋ยวลำ
เดี๋ยวจะมีปัญหา เขามีเมนูให้เลือกแค่ ซี่โครงหมู กึ้ง
คือ
แล้วก็หมูสับ แล้วก็หมึก แต่วันนี้โชคร้ายเหลือเกินที่เรามาแล้วหมึกหมด หมึกเบิด หมึกหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตามมีตามเกิดค่ะ มาแล้วก็ต้องกินนะ หมูสับก้อนเป้งๆเลย เต็มชาม กุ้งก็ ใหญ่ๆ สดเด้งเลย
<coughs>
ไม่มีอะไรมากก็มีข้าวต้ม และถัดไป
โจ๊ก
เป็นโจ๊ก ก็เหมือนกันก็มีเครื่องเหมือนกัน หลักการค้าขายนะคะ เอาง่ายเข้าไว้แต่ว่าคนมากิน
อืม
มีกุ้ง มีซี่โครงหมู แล้วก็มีหมูสับ หมึกหมด
ไม่ปวด
หมึกหมด เครื่องปรุงมีครบเลยค่ะ จะกินอะไร มีน้ำส้ม มีพริกไทย มีน้ำตาล มา
อืม
หมดขวด มีพริกป่น แล้วก็มีน้ำปลา มีซอส
อืม
มีซีอิ๊ว เลือกเอาเลย ที่สำคัญกินร้านข้าวต้มกับโจ๊กนะคะขาดทิชชู่ไม่ได้เลย เพราะเดี๋ยวมาหมด ทั้งเหงื่อทั้งขี้มูก ที่พูดพรามเนี่ยไม่ใช่อะไร ตอนที่น้องมาเสิร์ฟบอกว่า
ร้อน ร้อน
ร้อนนะครับพี่ พี่ก็เลยบอกว่าอ้าวไม่ร้อนพี่จะกินเหรอ ไม่ได้กวนตีนนะแต่เล่นกับน้องเฉย เดี๋ยวขอเขย่านิดนึง หน้าตาดีนะเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกัน ก็ไม่ได้ร้อนมากนะ
อืม กำลังดี
รสชาติก็หวานมัน หวานหอม กุ้งสดใช้ได้เลยอ่ะ ใช้ได้ดีเลย อันนี้เป็นซี่โครงหมู
โอ้เนื้อเปื่อยนะ ยุ่ยเลยนะ
ซี่โครงหมูแล้วเนี่ย เปื่อยมาก
อืม
ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังที่ตื่นจาก7 โมงเช้ามา ไปต้มมากินโจ๊ก คิดว่ารสชาติไม่น่าจะเพี้ยนกัน
อืม
เวลามาถึงนะคะให้เขียนเมนู
อืม อืม
ว่าเราจะกินอะไรแล้วก็เขียนชื่อแปะเอาไว้แล้วเดี๋ยวเวลาเขาเรียกเขาจะเรียกเป็นชื่อเวลามีโต๊ะว่างก็จะได้นั่งร้านนี้เปิด
อืม
7 โมงเช้าถึง 11 โมงนะ
อืม
หรือถ้าหมดก่อนก็ปิดเร็วขึ้นลูกค้ามาเรื่อยๆ อันนี้กำลังคนโจ๊กอยู่
อืม
โจ๊กก็ถือว่ารสชาติดีทีเดียวเลยนะแล้วก็มีขิงใส่มาด้วย
อืม
เนี่ยขิง
ข้าวก็ร่วนนะ
ร้านนี้ขายสองอย่างเท่านั้นคือโจ๊กกับข้าวต้ม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะอยากจะกินอิ๋วจากกล้วย เลยไปอีกประมาณ2 ร้านคือเดินถัดไปอีกหน่อยนึง
อืม
ไปซื้ออิ๋วจากกล้วยมา แล้วก็แยกมันซะ แล้วก็จิ้มลงไปบนโจ๊ก
อืม
อย่างนี้แล้ว
กินนะ
มา
อืม
ข้าวต้มกับโจ๊กมันเป็นอะไรที่คลาสสิกกินแล้วกันแล้วมันเข้ากันเข้ากัน bangkok ที่ ตัว เขาขาย6 ตัว 20 บาท
6 ตัว 20 บาทนะ
วันนี้ผัวพาผัว มาพักผ่อนที่ อะไรนะ อ่างศิลาชลบุรีวันนี้เราพักกันที่ตัวเมืองชลบุรีนะเพราะว่า
อืม
ถ้าเอาติดชายหาดแล้วมันแพง <laughs> จ้า เดี๋ยวเรากลับไปแล้วเราจะไปถ่ายที่พักให้ดูนะคะ
อืม
เพราะว่าที่พักที่เราพักครั้งนี้เป็นแบบว่า Amazing มาก
อืม
นอนหรูๆกันไปเยอะแล้ว มานอน อันนี้กันบ้าง
อืม
ขณะนี้คุณกำลังรับชมกินทุกที่ขี้ทุกปั๊มนะคะช่องนี้ไม่ได้ของอร่อยวันนี้เรามาอิ่มอร่อยกันที่ร้าน ข้าวต้มเจ๊เตียง
อืม
ซึ่งขายโจ๊กด้วย อยู่ที่หน้า โรงแรมบางแสนรอยัลบีชตรงแหลมแท่นอ่างศิลาชลบุรีขอบคุณค่ะ